สวัสดีค่ะเด็กๆและก็ผู้ปกครองที่รักของหมอเพณณินาทุกท่านนะคะซีรีส์แรก Who am I นะคะหลังจากที่เราผ่านไปคลิปแรกแล้วนะคะเรามาในคลิปที่2กันนะคะซึ่งหัวข้อนี้ก็จะบอกกับเราว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์อย่างไรตื่นเต้นไหมคะเด็กๆนะคะหลังจากที่เราทราบกันแล้วนะคะในซีรีส์แรกนะคะที่เราบอกว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์นะคะตามแบบของพระองค์นะคะและเป็นชายหรือหญิงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาต่อเนื่องกันในคลิปที่2นะคะว่าพระเจ้าสร้าง อวัยวะและทุกสิ่งทุกอย่างภายในของเราจริงหรือเปล่านะคะเด็กๆตื่นเต้นกันไหมคะยกมือขึ้นทั้งสองข้างเลยนะคะถ้าตื่นเต้นพร้อมแล้วนะคะเราไปกันนะคะเด็กๆคะหมอจะขออนุญาตถามเด็กๆนิดนึงนะคะว่าเด็กๆรู้จักอวัยวะภายในหรืออวัยวะของร่างกายเรา บ้างไหมคะลองไล่กันมาสิคะว่ามีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นผมหูตาจมูกปากอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นใช่ไหมคะข้างนอกนะคะแต่อวัยวะภายในเด็กๆลองไล่มาได้ใช่ไหมคะมีอะไรบ้างคะ1 2 3นะคะเด็กๆอาจจะบอกว่ามีหัวใจ มีปอดมีลำไส้มีกระเพาะอาหารเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะเป็นสิ่งที่เด็กๆมองไม่เห็นด้วยสายตาใช่ไหมคะแต่ถามว่ามีอยู่หรือเปล่าคำตอบคือมีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาตอบกันนะคะว่าใครเป็นผู้ที่สร้างเหล่านั้น สิ่งต่างๆเหล่านั้นคุณพ่อคุณแม่เราทำได้หรือเปล่านะคะลองกลับไปถามคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะถามท่านเลยนะคะว่าแม่คะคุณแม่สร้างตับให้หนูหรือเปล่าคุณพ่อครับคุณพ่อรู้หรือเปล่าว่าคุณพ่อทำหัวใจให้หนูกี่ห้องหรือมีเส้นเลือดกี่เส้นนะคะรับรองได้ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าพ่อกับแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันและอาจจะหัวเราะแหะๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหมอเองนะคะป้าหมอจะมาตอบให้กับเด็กๆกันนะคะว่าผู้ที่สร้างอวัยวะทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราตั้งแต่หนูอยู่ในครรภ์มารดาตั้งแต่หนูปฏิสนธิอยู่ในท้องของคุณพ่อคุณแม่นะคะนั่นก็คือพระเจ้านะคะเรามาดูกันในพระธรรมสดุดีบทที่139นะคะอยู่ในข้อ12พระองค์ทรงปั้น ส่วนภายใน ของข้าพระองค์ พระองค์ทรงทอข้าพระองค์เข้าด้วยกัน ในครรภ์มารดาของข้าพระองค์ ในพระธรรมสดุดีเขียนโดยกษัตริย์ดาวิดนะคะซึ่งกษัตริย์ดาวิดก็จะบอกว่าพระเจ้าหรือพระองค์เป็นผู้ที่ ปั้นค่ะปั้นเลยนะคะเด็กๆเคยปั้นใช่ไหมคะพวกดินน้ำมันหรือปั้นสิ่งต่างๆใช่ไหมคะการปั้นก็คือทำให้เป็นรูปเป็นร่างนะคะเด็กๆทราบใช่ไหมคะว่าหัวใจเราขนาดเท่ากำปั้นนะคะทุกคนลองกำปั้นนะคะหัวใจเราอยู่ด้านซ้ายนะคะขนาดนี้เลยนะคะซึ่งมหัศจรรย์มากหัวใจเราเป็นรูปกลมๆเหมือนกำปั้นแบบนี้นะคะแต่ส่วนตับของเราใหญ่มากอยู่ด้านขวา ม้ามอยู่ด้านซ้ายเป็นต้นนะคะแล้วก็เรามีไตสองข้างอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นผู้ที่สร้างเนี่ยเราลองไปถามซินะคะว่าคุณพ่อคุณแม่คะคุณพ่อคุณแม่ครับ คุณพ่อคุณแม่สร้างตับไตให้หนูหรือเปล่าคำตอบก็คือพ่อแม่ก็บอกว่าไม่รู้นะแต่ว่าผู้ที่สร้างในครรภ์มารดาเนี่ยคือพระเจ้าค่ะเด็กๆพระเจ้านะคะเด็กๆพูดพร้อมกันนะคะพระเจ้าสร้างส่วนภายในของหนูพระเจ้าสร้างอวัยวะภายในของหนู และพระองค์คงทรงถักทอนะคะเด็กๆค่ะ สักทรงถักทอนี่คือบรรจงมากเลยนะคะค่อยๆทำนะคะ ด้วยกันนะคะเข้าให้มันเข้าอวัยวะต่างๆเข้าด้วยกันให้มันอยู่ถูกที่ถูกทางนะคะไม่งั้นเด็กๆคงจะเห็นอวัยวะต่างๆมันผิดที่ผิดทางทำงานได้ไม่ดีนะคะในครรภ์มารดาของข้าพระองค์ในท้องในครรภ์มารดาตอนที่แม่เราท้องนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆได้คำตอบเพิ่มขึ้นนะคะว่าพระเจ้าทรงปั้นและทรงถักทอให้มันเข้าด้วยกันนะคะอวัยวะต่างๆภายในของเราถูกสร้างโดยพระเจ้าด้วยเช่นกันนะคะเด็กๆคงจะ enjoy มากๆเลยนะคะป้าหมอดีใจนะคะถ้าหากว่าเด็กๆติดตามรายการนี้นะคะขอให้เด็กๆมีความสุขนะคะแล้วก็รักพระเจ้าด้วยกันนะคะขอบคุณพระเจ้าที่สร้างเราและสร้างอวัยวะภายในถักทอเข้าด้วยกันนะคะพระเจ้าอวยพรทุกครอบครัวนะคะสวัสดีค่ะ